กอไก
กอ่ไก่
เออกอไก่สระอา
จิ๊ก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 
กอไก่สระอา
กอไก่ นะครับทุกคน
กอไก่สระอางองูสระเอกอไก่งองู
อืม ไป กดกด ปูดกด ตรงนี้ อ่าตรงนี้ไง
กอไก่สระอา กดกอไก่ก่อน
กอไก่สระอา
ถูกถูก
จิ๊กจิ๊กต่อไปถุงเท้า
โอเค ถุงเท้า โอเค
หาถุงเท้ากัน
ทอถุง สระอู งองูสระเอทอทหาร
ไม่ไม่
มะโทสระอา ทอถุงสระอู
ไม่ไม่
งองู งองู สระเอเออ ยี่สิบสองโอ้ย ต่อไป
คำที่ห้า
ฮะ
ในห้องครัว
ใช่ ใน
กระทะ กระทะมหากันเถอะ
โอเค
กระ กระทะ
ทุก
หม้อทอด
หม้อทอด
มาหาหม้อทอดกันเถอะ
มี
เรามาหาหม้อทอดกันเถอะหม้อทอดหม้อทอด
มี มีหอหีบ มอม้าไม้โทออ่างทอทหารออ่างดอเด็ก
อืม
หอหีบ อยู่ข้างล่างอัน
หอหีบ
อันที่สองเป็นข้างซ้ายอ่ะ
หอหีบ
หอหีบแล้ว มอม้า
ไม่ได้
ใช่เหรอ ไม่ได้อะ
มันไม่มีความหมาย
ใช่มันไม่มีความหมาย
แล้วโปรดบอกเองอะ หอหีบ
มอม้า
อม้า
ก็ มะโท ไม้โท ออ่างทอทหารออ่างดอเด็ก เออ
หม้อทอดต้ม ต่อไปต้ม
ฮะ ต้ม
ใช่ต้ม
มี ตอเต่าไม้โทมอม้า เออ
โอเค ต่อไปสับ
สอเสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนขอดู
เดี๋ยวหาสอเสือ โอเค หาได้แล้ว
สอเสือ
สระ อย่างนั้นก็ไม่ได้สิ
สอเสือ ไม้โทมบอใบไม้
สอเสือ
ไม้โทมมอใบไม้
พระโท
บอ ใบ
สอเสือ
ไม้ สอเสือ
ไม่ใช่สอเสือไม่โทบอไม้ไม้
อ๋อ สระอัวหรือเปล่า
ไม่ใช่สระอัว
สระอะ
ใช่ ไม่หันอากาศไง
ไม้หันไม้ไม้หันอากาศ สอเสือไม้หันอากาศมอใบไม้ สอเสือ ไม้หันอากาศ
ไม้หันอากาศเหรอ
ใช่
ไม้หันอากาศ
<laughs> ไม้หันอากาศ
ต่อไปไม้ หันอากาศ หาไม่เจอเลยเนี่ยงั้น นี่อะไรอ่ะ โห
ด่านหน้าแล้ว
เออ สอเสือนี่ก็มี
เอ
ย่าง
อย่าง นี่เหรอ
ใช่ย่าง
ยอยักษ์สระอา ยอยักษ์ไม้เอกสระอางองูยอยักษ์ ไม้เอกยอยักษ์
หายอยักษ์อัน
มา
อันอื่นดีกว่าทุกคน
เออ
ยอยักษ์
ไม้เอก
เออไม้เอกไม้เอกไม้เอก
ยอยักษ์ไม้เอกสระอางองู
กำลังหาไม้เอกแต่ก็หาไม่ได้มาหาอันอื่นดีกว่าเนาะ ยอยักษ์ ต้องยอยักษ์แล้วก็ไม้เอกสิ
สระอา
เออสระอา
ก็อย่างนี้สิ
เออ ต่อไปเตาอบนะครับทุกคน
เตา สระเอ
เตาอบ
ตอเต่าสระอา ออ่าง บอใบไม้ เออ ต่อไป
ต่อไปแค่เตาเฉยๆ
สระเอ เออ
ครบแล้วสามสิบสาม
สามสิบสามโอ้โหย
เก็บเหรียญยี่สิบห้า ต่อไป
โอ้โห ด่านหกใช่ไหม
มาในกล่อง พิซซ่า ต่อไปพิซซ่า พิษพิษพิษ พิษ
พอพาน
นี่พิซซ่าของขวัญ
Yeah.
ต่อไปของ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 ขวัญของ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 ขวัญ
เย่ต่อไป
ต่อไป
รอเรือ
รอง รองเท้า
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 โอเคนะครับ วางกันได้